Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับป้าสุนะคะ เดี๋ยวป้าสุจะพาท่านผู้ชม ไปดูพี่เขาหว่านแหกันนะคะ ก็เป็นวิถีพื้นบ้านของคนระยองเรานะคะ ชื่ออะไรครับพี่
อ๋อชื่อชื่อสำราญครับ
วันนี้พี่เขามานี่นะคะ หว่านแห
วันแห
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม วันนี้แดดดีมาก อากาศสดใส หลังจากที่มีพายุเข้ามาหลายวันนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะคะท่านผู้ชม นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่คะ จะได้ยินเสียงป้าสุหอบหน่อยนะคะ เดินมาเหนื่อย ไปแล้ว ได้หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เป็นการ test test ว้าว อือหือ แหมพี่ก็ทันสมัยจัง มาเยี่ยม พี่ เห็นมันวิ่งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งนะ
ไม่ได้เลย
ไหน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  มีปลาใบขนุนติดมาหนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นปลาตัวเล็กๆนะคะท่านผู้ชม
กุ้งเยอะกุ้ง
โอ้แต่กุ้งได้นะ ไหนพี่ขอดูกุ้งหน่อย โอ้โหนี่นี่นี่ นี่นะคะท่านผู้ชม
กุ้งอยู่
พี่ อ๋อได้กุ้งไป นี่อันนี้เป็นปลาตัวน้อยๆเดี๋ยวเราปล่อยไปนะคะ นี่ ปลาตัวน้อยไปแล้ว มีกุ้งนะคะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวมาดูกุ้งพี่เขากัน โอ้โห ตัวกำลังดีเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่ไซส์กำลังดี โอ้โห ได้กิ่งไม้ งานเข้าแล้วนะ ได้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  กุ้ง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 อือเกือบลงน้ำ ได้กุ้งสองตัวนะ ได้กุ้งได้กุ้งโอ้โหกุ้งเต็มเลยพี่นะโอ้โหนี่ท่านผู้ชม นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเห็นกุ้งไหม กุ้งกุ้งกุ้ง นี่อีกตัวหนึ่ง โอ้ย กุ้ง โอ้โหนั่นกุ้งกุ้ง นี่นะ กุ้งกุ้งกุ้งเยอะเยอะ ป้าสุจับกุ้ง ปึ๊บ นี่นะคะ อากาศสดใสมากเลย ไปค่ะ ถือกระป๋องกุ้งตามพี่เขากัน นี่ วสุชีวิตติดทะเลนะคะก็จะชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะท่านผู้ชม เห็นไกลๆนู่นไหมคะ น่ะก็จะมีพี่ป้านะอาเข้ามาหาเคยกันนะคะ นี่ส่วนเราก็มาหาปลาหากุ้งกันอยู่ตามนี้ โอ้โห พี่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ทีนี้ได้ลูกปลา
อุ้ยแหพี่เจ๋งอ่ะ นี่ อันนี้ปลาอะไรครับพี่
เอ่อ ปลาปลาหมอ ก็เรียกปลาหมอทะเลอ่ะ
ปลาหมอทะเล เดี๋ยวจะล้างให้ดูฟึบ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  นี่ นะ
หมอตีก็เรียกปลาหมอตี
ตัวสวยจัง ปั๊บนี่ วันนี้ปูเยอะนะ
นี่แหละทอดปูนี่แหละ
โอ้นี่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  โชว์ท่านผู้ชมหน่อยพี่ นี่นะคะ
โอ้
โอ้โห นะ
ปูหนีบ
ลงลั่นเลย นี่นะท่านผู้ชม นี่นะโอ้โอเคปล่อยเลย หนีบเจ็บอ่ะ
ใช่นี่เจ็บ ปูแน่นดีนะ
อืมแน่น
ไม่ไหวละคันใหญ่
ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ
ครับ
และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวลาไปกับน้าเขานะคะบ๊ายบาย
ครับ
เยี่ยม พอละพอละ นี่นะคะพอแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็พอเริ่มสายอากาศเริ่มร้อนนะคะแมงกะพรุนเยอะด้วย
อืมคันใหญ่ละ
นี่ นี่นะคะ พอแล้วนะคะ
เนี่ยดูขอบคุณ